Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตลาดไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เนาะเปิดมาวันจันทร์ครับเริ่มมีความเขียวขึ้นมาก็ถือว่าอยากจะให้วันจันทร์เนี่ยหลังจากที่ตลาดนะปิดแท่งไปประมาณสักเจ็ดโมงนะครับหรือว่าประมาณสักแปดโมงเนี่ยคือแบบเริ่มขยับเนี่ยอาจที่จะทำให้ตลาดเขียวฟินขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วก็หุ้นที่ทำเกี่ยวกับคริปโตหรือว่าตลาดหุ้นของสหรัฐนะครับตอนนี้ทั้งสองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่ามันจะดีขึ้นมาเนาะเนื่องจากว่าภาษีนะครับของสงครามภาษีศุลกากรที่มันกำลังนะตั้งการ์ดใส่กันอยู่ก็ถือว่าอาจจะยังเจอความแบบแดงๆสักนิดสักหน่อยนะอาจจะเป็นระยะเวลาที่เป็นอาทิตย์ก็ได้นะครับหรือว่าอาจที่จะจบแค่นี้แล้วก็ได้นะเพราะว่า ตลาดหุ้นหรือว่าคริปโตเนี่ยมันก็แดงมาเป็นสัปดาห์แล้วถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นนะตลาดหุ้นเนาะในส่วนของตัว บี อี เอส เอส นะครับก็ติดลบลงมาที่ สี่สิบสี่ เลยนะก็ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบลงแรงไม่ต่างจากคริปโตนะบางคนบอกโอ้ยเล่นหุ้นดีกว่านะครับเล่นคริปโตดีกว่ามันก็มีทั้งสองด้านเนาะก็ไม่ใช่ว่าอันนี้ไม่ใช่เหรียญมีมนะนี่ก็คือหุ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกำแพงภาษีมันก็ได้ทำให้นะครับค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนอะไรต่างๆมาสูงขึ้นรวมถึงค่าครองชีพด้วยมันกระทบกันเป็นห่วงโซ่อยู่แล้วถูกไหมครับยกตัวอย่างเช่นภาษีศุลกากรของทรัมป์นะก็ทำให้ต้นทุนของ Apple เนี่ย เอ เอ พี แอล นะครับก็เป็นส่วนประกอบของ Apple หรือว่าต่างๆเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นนะครับแปดร้อยสี่สิบหกดอลลาร์จากห้าร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มากเลยนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดได้ตามข้อมูลเลยเนาะเมื่อบริษัทเจอภาษีเข้าไปถูกไหมครับสิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องเพิ่มราคาถูกไหมครับราคามันจะตกอยู่ที่ไหนก็ตกอยู่ที่ผู้บริโภคผู้บริโภคก็ต้องจ่ายแพงขึ้นมันก็จะเป็นห่วงโซ่ขยับมาเรื่อยๆเนาะพอทุกอย่างมันแพงขึ้นอันนั้นก็แพงขึ้นอันนี้ก็แพงขึ้นมันก็นั่นแหละครับเจอเหมือนกับที่เราเจออยู่กับเหมือนของข้าวของที่มันแพงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับทุกๆปีนะแต่ว่าปีนี้อาจที่จะแบบอาจจะตุ้มหน่อย แล้วก็ยังมีฝั่งของตัวยุโรปเองถูกไหมครับที่มีการรายงานออกมาในส่วนของตัวสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่จะมีการประกาศใช้เนี่ย แผนการตอบโต้ภาษีนะครับสำหรับในส่วนของตัวอเมริกาเนี่ยยุโรปเขาจะมีการตั้งขึ้นมาเลยคือว่าภาษีสิ่งของต่างๆรวมกันแล้วที่เขาจะเริ่มแบบผลักดันกันเนี่ยก็คือประมาณสัก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์นะครับจากอเมริกาที่จะเรียกเก็บเข้ามาเนาะก็ถือว่าอันนั้นโหดเหมือนกันแต่เขาบอกว่าจะมีการประกาศนะเริ่มใช้นะภายในวันที่เจ็ดนะก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวเสริมเติมออกมาเนาะอาจที่จะชะลอไว้ก่อนหรือเปล่าหรือนะครับเริ่มใช้ไปแล้วแต่ยังไม่มีข่าวออกมาก็ได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่านะครับมันจะเป็นข่าวร้ายไปซะทีเดียวนะครับตอนนี้ผมนำข่าวดีออกมานะครับก็คือว่านะครับตอนนี้คุณ Jim Cramer ก็ทำนายว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะร่วงลงไปต่ำในลักษณะเดียวกันในการล่มสลายของหุ้นเนาะในปี หนึ่ง งเก้าแปดเจ็ด นะ ซึ่งทุกคนรู้จักกันดีในชื่อของตัวนะ Black Monday เนาะก็คือว่าวันจันทร์สีดำอย่างเงี้ยนะก็เอ๊ะการที่Jim Cramer พูดแบบนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เฮ้ยตลาดที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันคือ bottom แล้วนะครับมันคือจุดต่ำสุดแล้วมันคือแบบหลุมในหลุมสุดท้ายแล้วหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดมันมักจะตรงกันข้ามเนาะอันนี้เขาบอกว่ามันจะเลวร้ายคือมันเลวร้ายแบบนั้นแสดงว่าเฮ้ยมันจะพุ่งแรงไปแบบสุดๆแบบที่เราจินตนาการไม่ออกหรือเปล่า ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแหมหลายคนเขาบอกเฮ้ยที่ผ่านมาฉันเก็บเนี่ยวันสองวันก่อนที่ผ่านมาฉันเก็บเนี่ยอาจจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วไหมอาหารนี้ก็ถือว่าคุณ Jim Cramer ก็ออกมาบอกนะว่ามันจะลงแต่เราจะสวนถูกไหมครับแล้วก็ยังมีในส่วนตัวอินเดียเนาะที่กำลังจะเข้าไปเจรจานะครับฉบับการค้าใหม่เพื่อที่จะปรับสมดุลของตัวอเมริกาแล้วก็อินเดียเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงภาษีของโดนัลด์ทรัมป์เนาะ แล้วก็ยังมีในส่วนตัวเวียดนามอีกนะที่จะเสนอยกเลิกภาษีนำเข้าจากอเมริกาทั้งหมดนะเป็นศูนย์นะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะภาษีจากอเมริกาอะไรแบบนี้นะเขาก็เล่นแบบนี้เลยนะครับก็ไม่อยากที่จะเจอกำแพงภาษีก็นั่นแหละครับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ ตอนนี้นะครับในส่วนตัวผู้อำนวยการเศรษฐกิจของอเมริกาก็ออกมาพูดว่าตอนนี้ประเทศนะตอนนี้ประเทศอเมริกาเนี่ยมีประเทศต่างๆมากกว่า ห้าสิบ ประเทศนะติดต่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเพื่อเจรจาข้อตกลงการค้าใหม่เนาะก็คิดว่าเอ๊ะการที่เขาก็ทำแบบนี้นะครับเขาก็ต้องบอกเลยครับว่าเขาบอกว่าใครนะไปเจรจาก่อนก็ถือว่าเป็นได้เปรียบนะไทยก็ติดต่อไปแล้วเหมือนกันนะอันนี้ก็คือว่าเป็นแผนที่เขาจะมาปรับกันนะก็ถือว่าสิ่งที่เขาตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาเนี่ยตั้งขึ้นมาก่อนนะครับที่เหลือคุณไปเจรจากันเอาก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีข้อตกลงอะไรยังไง ก็ถือว่าเดินตามเกมของเขานะครับและโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ยังพูดแบบมั่นใจอีกว่าในวาระแรกของเขาเนี่ยตลาดเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นนะครับกว่าประธานาธิบดีคนอื่นคนไหนเนาะแล้วก็ในวาระที่สองของเขาเนี่ยมันก็จะทำลายสถิตินั้นเหมือนกันนะแหมเป็นอะไรที่มั่นใจถ้าเกิดว่าทำลายสถิตินั้นก็หมายความว่า Bitcoin all time high นะที่แสนกว่าเนี่ยอาจจะไป สองแสนไหมอาหารนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าดูเหมือนกันนะเพราะว่าวันที่ ห้า ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นวันเกิดของตัวซาโตชิ นากาโมโตะเหมือนกันนะเพราะเพราะว่ามีรายงานว่าเขาเกิดวันที่ ห้า เมษายนปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เนาะก็ถือว่าครบรอบ ห้าสิบ ปีพอดีนะครับ แล้วก็ BlackRock เองเนี่ยก็ยังเปิดเผยว่านะครับ Bitcoin มันจะมีมูลค่าประมาณสักนะสิบเอ็ด ล้านล้านดอลลาร์เนาะซึ่งราคาถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแสนเนาะอันนี้ก็ต้องบอกว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้มั่นใจมากพอนะก็คือว่าคุณยังไม่เชื่อมั่น Bitcoin มากพอนะมันไปแบบนั้นได้เนาะก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะแต่ว่าสำหรับใครนะที่ได้ดูคลิปของเราที่ทำเกี่ยวกับในส่วนตัวการเปิดหุ้นเนาะแล้วก็บ้านเนาะแล้วก็รถเนาะแล้วก็ Bitcoin เนาะก็เทียบกันว่าถ้าเกิดว่าเรา ดี ซี เอ หรือว่าซื้อหรือว่าผ่อนแบบแบบนี้ไปเลยเนี่ยอะไรมันคุ้มค่ากว่ากัน แล้วก็การที่แบบเราซื้อ Bitcoin เก็บไว้แล้วมีดอกเบี้ยฝากออกมาเอามาใช้แต่ละเดือน แล้วก็ยัง Bitcoin เนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม หรือสำหรับใครจะไปทบต้นก็ได้แล้วแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง เหมือนกับโอ้อีกผ่านไป ห้า ปีข้างหน้า สิบ ปีข้างหน้า ถ้าเกิดว่าไป เจ็ดแสนจริงๆเนี่ยหลายคนก็น่าจะแบบแหมไม่ต้องทำงานก็น่าจะเกษียณกันหมดแล้วเนาะ ทีนี้ครับเรามาดูในส่วนตัว Ethereum เนาะถึงความสำคัญของ Ethereum แล้วก็ Ethereum เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นขาใหญ่ของเอาคอยเป็นผู้นำของเหรียญต่างๆเนาะต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากว่าค่าธรรมเนียมธุรกรรมบนเครือข่ายของ Ethereum เนี่ยมันแตะระดับต่ำสุดในรอบ สี่ ปีนะถามว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าตามรายงานของ Into the Block เนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับค่าธรรมเนียมของ Ethereum เนี่ยร่วงลงมาถึงจุดต่ำสุดนะในรอบ สี่ ปีที่ผ่านมาถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็การเคลื่อนไหวนี้มันทำให้นะกิจกรรมบนเครือข่ายเนี่ยมันลดลงเนาะก็ต้องบอกเลยครับว่าการลดลงเนี่ยมันเกิดขึ้นในขณะที่ Ethereum เนี่ยกำลังท้าทายกับในส่วนของตัวความกดดันเนาะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีราคาตกต่ำลงมาจากในส่วนของตัวตลาดเนาะแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันอ่อนแอลงถูกไหมครับตามข้อมูลของตัว Into the Block นะครับเขาบอกว่าค่าธรรมเนียมทั้งหมดบน Ethereum เนี่ยมันลดลงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับถือว่าเป็นการลดลงประมาณสักสองร้อยแปดล้านดอลลาร์นะในวันที่สี่ที่เขาได้มีการบันทึกไว้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่โว้เป็นอะไรที่น่าตกใจมากนะครับสำหรับ Ethereum เนาะปกติแล้ว Ethereum เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบค่าธรรมเนียมสูงเนาะแล้วก็คนทำกิจกรรมเยอะมันจะทำให้กำไรแบบตูมตามมากๆแต่ว่าตอนนี้ บี เอ็น บี คือแซงแซงทุกคนไปเลยนะต่อให้นะมีในส่วนของตัว Flow นะครับหรือว่า Binance Wallet ที่แบบเทรดกันแบบศูนย์แบบศูนย์ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ยังแซงทุกคนไปได้นะเออซึ่งปัจจัยที่มันส่งผลให้ในการลดลงนี้นะครับเกิดขึ้นหลายปัจจัยแล้วก็ปัจจัยที่มันสำคัญที่สุดก็คือเครือข่าย layer สองมาใช้ พวก Base พวก Dencun อะไรเงี้ยของ Ethereum ซึ่งมีการเปิดตัวในมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะทำให้ธุรกรรมบนเครือข่ายเนี่ยมันมีการถูกลงนั่นเองครับอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งพื้นฐานก็ได้ที่ทำให้ราคาหรือว่ากำไรหรือว่าค่าแก๊สที่เขาได้เนี่ยมันถูกลงเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่บน layer ของ Ethereum เลยเนี่ยมันจะแพงถูกไหมครับพอมาอยู่บน Base เนี่ยพอมาอยู่บน Dencun เนี่ยมันอะไรเป็นอะไรที่ว่าเอ้ยมันถูกลงนะมันแบบไม่ได้แพงคือ swap ทีนึงเนี่ยหรือว่าไปซื้อเหรียญทีนึงหรือว่าโอนย้ายทีนึงเนี่ยมันแพงโอ้บางทีเป็นสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยอาจจะทำให้ได้กำไรมากก็จริงนะครับอ่าแต่พอมันมาเป็นตัวที่ราคาถูกลงแล้วมีธุรกรรมเยอะก็จริงอาจจะได้กำไรน้อยลงอันนี้ก็ถือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราอาจจะต้องมามองกันอาจจะไม่ใช่ว่า Ethereum ไม่ดีเหมือนกับว่าที่แบบเอ้ยทำไมกำไรน้อยลงอ่ะอาจจะดูนี่ด้วยอ๋อเขาเก็บค่าธรรมเนียมได้ถูกลงนั่นเองก็ถือว่าต้องดูครับว่าไตรมาสที่สองเนี่ย Ethereum จะทำได้ดีไหมก็ต้องดูครับว่า คิว สอง เนี่ยจากปี สองพันยี่สิบสอง เนาะคือแดงมานะครับสองครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปี สองพันยี่สิบสาม นี่ยังมีความเขียวมาแต่ว่าขอปีนี้ขอให้เขียวแล้วกันมันจะได้เป็นแดงเขียวแดงเขียวอะไรแบบนี้น่าจะชื่นใจกว่าเนาะแต่สิ่งที่เราจะต้องไปโฟกัสจริงๆนะครับหลายคนก็คงจะมองที่ในส่วนของตัว เอ็ม ทู ของโลกเนาะที่มันพุ่งแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อาจจะส่งผลให้ราคาของ Bitcoin นี่พุ่งแรงขึ้นไปก็ได้นะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัว M อ่า เอ็ม ทู กับ Bitcoin เนี่ยมันก็มีสัญญาณเชิงบวกเนาะเพราะว่าปริมาณของ เอ็ม ทู ทั่วโลกเนี่ยมันก็ได้สูงสุดนะครับที่ หนึ่งแศูนย์แปดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่านักลงทุนเนี่ยจับตาเลยว่าเอ๊ะครั้งถัดไปเนี่ย Bitcoin มันจะเป็นยังไงเนาะสถานการณ์แบบนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ย Bitcoin มันจะต้องแบบพุ่งกระฉูดเนาะหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ all time high ของตัว เอ็ม ทู หรือว่าปริมาณเงินทั่วโลกมันเพิ่มขึ้นอาจจะไม่ต้อง all time high ก็ได้ เนื่องจากว่าขึ้นอยู่กับสภาพเศรษฐกิจณตอนนั้นนะแต่ว่ามันจะมีในส่วนของตัวภาษีหรือว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยมากดดันไว้ก่อน เนื่องจากว่าพอมันเกิดแบบนี้คนก็อาจจะยังไม่กล้าขยับอาจยังไม่กล้าโอนย้ายถ่ายเทเงินก็เลยทำให้เงินของทั่วโลกเนี่ยมันยังมีความผันผวนอยู่ทำไม เอ็ม ทู มันถึงมีผลต่อ Bitcoin นะเนื่องจากว่าความผันผวนของทั้งสองอย่างเนี่ยมันมีความคาบเกี่ยวกันเพราะว่าคือมันคือเงินถูกไหมครับ Bitcoin จะขึ้นได้มันก็ต้องมีเงินเข้ามาถูกไหมการที่จะเอาเงินแบบปริมาณเท่าเดิมมาผลักดัน Bitcoin ให้มันราคาพุ่งมากกว่าเดิมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับมันก็ต้องใช้เงินที่มันมากขึ้นเนาะสมมุติว่าในอดีตเนี่ยมันเคยมีเงินอยู่ประมาณสักสองล้านล้าน สามารถทำให้ Bitcoin มันมา all time high ที่ ห้าหมื่น ได้ รอบนี้อาจจะจำเป็นต้องเป็นสี่ล้านล้านห้าล้านล้านอะไรแบบนี้ถึงจะทำให้ขยับขึ้นไปได้มากกว่านั้นถูกไหมครับอาหารนั่นแหละคือสิ่งที่มันจะเป็นผลตามมาทีหลังเนาะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่มันทำให้คนเชื่อมั่นเนื่องจากว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนาะการเพิ่มขึ้นของ เอ็ม ทู เนี่ยมันทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ยปรับตัวขึ้นตามไปด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นการวัดถึงผลของตัวกระแสเงินสดนะครับเงินที่ฝากในธนาคารแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆ สภาพคล่องต่างๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็บางทีอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันอาทิตย์เดียวหรือ หนึ่ง เดือนหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะครับเมื่อ เอ็ม ทู เมื่อ เอ็ม ทู มันสูงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้สภาพคล่องระบบทางการเงินเนี่ยมันก็ดีขึ้นไปด้วยนะมันจะมีการโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินกันอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เรากำลังมองอยู่นะผมจะยกตัวอย่างเช่นนะครับในส่วนของตัวในอดีตเนาะสัญญาณที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับก็คือการพุ่งขึ้นของ เอ็ม ทู แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนละครับก็คือในช่วงของตัวปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการออกมาในส่วนตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจของตัวโควิดเนาะตอนนั้นเราจำได้ดีนะครับแล้วก็เป็นระยะเวลานั้นนะทำให้ เอ็ม ทู ของสหรัฐเนี่ยมันเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ราคาของ Bitcoin เนี่ยโอ้โหจากจุดต่ำสุดประมาณสัก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนาะไปถึงสูงสุดเลยเนี่ยประมาณสัก หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะอันนี้คือว่าเป็น all time high นะครับซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็เริ่มเห็นรูปแบบที่มันคล้ายคลึงกันในปีนี้นะครับถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะเกิดขึ้นช้ากว่าเดิมก็ตามนะครับโดยข้อมูลจากในส่วนตัว เอ็ม ทู เนี่ยมันเริ่มนะอีกครั้งในปลายเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับแล้วก็หากรูปแบบมันยังคงมีผลอยู่ราคาของ Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวนะอีกประมาณสักอีกสองเดือนถัดไปนี้นะครับอันนี้เขาบอกว่านะครับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ภาษีของทรัมป์นะครับยังเป็นความเสี่ยงที่ตลาดนะต้องเผชิญนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะการเจรจาเพื่อนะปรับในส่วนตัวเพดานหนี้ของสหรัฐเนี่ยก็ยังคงไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะและก็กระทรวงการคลังนะเพิ่งเพิ่มมาตรการพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้นะครับแล้วก็อาจที่จะส่งผลนะกระทบต่อความเชื่อมั่นของตลาดในระยะสั้นได้สิ่งที่เราจะต้องจับตานั่นก็แหละครับก็คือว่าอาจจะมีการปริ้นเงินหรือว่าปั๊มเงินออกมาจากในส่วนของอเมริกาหรือว่าจีนอะไรแบบนี้เหมือนกับที่เคยทำมาก็ได้เนาะอันนี้คือสิ่งที่เราสมควรจะจับตาดูจริงเนื่องจากว่ามันมีผลเข้ามากับในส่วนตัวตลาดโลกเนาะ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ